ในส่วนของ วี เอ็น แอล นะครับที่กำลังแข่งขันอยู่ในขณะนี้เนี่ย ก็ถึงณวันนี้นะครับก็ทีมไทยเราก็จบเส้นทางของการแข่งขัน วี เอ็น แอล ในปีนี้นะครับเรา โดยภาพรวมนะครับของ วี เอ็น แอล ที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่สนามที่หนึ่งที่บราซิลมาต่อที่มาเก๊าแล้วก็ถึงฮ่องกงแล้วก็กลับมาชิงชนะเลิศที่ประเทศไทยเนี่ยนะครับก็เรียนว่าโดยในระยะช่วงแรกสัปดาห์แรกเนี่ยนะครับทีมเราก็ค่อนข้างจะมีผลงานที่อาจจะไม่ดูดูว่าไม่ดีนักนะครับเนื่องจากว่าเป็นช่วงของรอยต่อนะครับนักกีฬาเราก็มีเวลารวมตัวกันก็ค่อนข้างน้อยโดยเฉพาะนักกีฬาที่มาจากต่างประเทศนะครับที่ไปเล่นลีกต่างประเทศกลับมาก็มีเวลารวมทีมกันน้อยก็ทางเทคนิคนะครับภาพรวมของศักยภาพของทีมโดยภาพรวมก็อาจจะยังไม่ไม่ดีนักและก็เราก็ พอดีเราก็เดินทางไกลด้วยนะฮะไปที่บราซิลนะครับก็ค่อนข้างที่จะต้องปรับตัวเยอะก็เลยทำให้ผลงานในช่วงแรกที่อาจจะไม่ค่อยดีนักนะครับแล้วก็เป็นช่วงหัวเรียวหัวต่อของการเปลี่ยนผู้สอนนะครับสตาฟโค้ชใหม่นะครับที่ก็ก็ก็ไม่ได้ใหม่ทั้งหมดนะครับก็มีความต่อเนื่องบ้างนะครับก็เลยทำให้อาจจะ การ พัฒนาหรือว่าการ ในส่วนของการทำหน้าที่นะครับอาจจะยังต้อง จูนกันนะครับจูนกันไม่ยังต้องจูนกันในระยะแรกก็อาจจะมีมีทำให้มีปัญหาบ้างก็เราก็ดีขึ้นในสัปดาห์ที่สองสัปดาห์ที่สามผมคิดว่าเรามาตรฐานก็ยังยังยัง ยังรักษาไว้ได้ตามมาตรฐานของเรานะครับแต่ในขณะเดียวกันก็มีทีมอื่นเขาก็พัฒนา พัฒนาไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะทำให้เราดูเหมือนกับว่ายัง ไม่ได้ยังไม่เราพัฒนาไม่ทันเขานะครับอันนี้ก็ทางสมาคมเองก็ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้หวังไม่ได้ไม่ได้คิดว่านี่คือ ปัญหาอะไรนะครับไม่ไม่ไม่ได้คิดว่านี่คือสิ่งที่มันมันมันจะต้องเราก็ต้องยอมรับนะฮะเราก็ต้องยอมรับผลงานที่เกิดขึ้นของทีมนะครับแต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องฟังนะครับพี่น้องแฟนกีฬาวอลเลย์บอลที่ให้คำติชมให้คำแนะนำแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ต่างๆเราถือว่าเราเป็นกีฬาของสาธารณชนนะครับเราก็ต้อง มีความหนักแน่นแล้วก็ในขณะเดียวกันเราก็พร้อมนะครับที่จะรับฟังเพราะฉะนั้น มาที่กรุงเทพนะครับเมื่อวานนี้นะครับก็จะเห็นชัดเจนว่า นักกีฬาเรานะครับถึงแม้ โดยรวมศักยภาพรวมนะครับอาจจะดูไม่ค่อยเป็นทีมมากนักในช่วงที่ผ่านมานะครับแต่หลังจากได้พัฒนามาระดับหนึ่งเนี่ยผมก็คิดว่าหลังจากโค้ชกับนักกีฬาจูนกันได้อย่างลงตัวเนี่ยเราก็เห็นถึงพัฒนาการที่ดีขึ้นและสิ่งที่เราเห็นอีกส่วนหนึ่งก็คือ จากการที่ผู้สอนหรือหัวหน้าโค้ชได้ให้โอกาสกับเด็กใหม่ๆนะครับได้ลงสนามทั้งสนามที่หนึ่งที่สองที่สามแล้วก็มารอบรองรอบชิงชนะเลิศที่บ้านเราเนี่ยก็จะเห็นถึงพัฒนาการของ รุ่นนักกีฬารุ่นหลังๆนะครับที่จะมาแทนรุ่นพี่ๆที่มีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะครับผมว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เราก็ได้ประโยชน์ ไปในหลายๆทางพร้อมๆกันด้วยนะครับก็ขอ ขอโทษนะครับแฟนกีฬาวอลเลย์บอลที่ปีนี้อาจจะไม่สามารถทำให้ทีมของเราเนี่ยประสบความสำเร็จตามความตั้งใจของท่านนะครับมากนักนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยผมคิดว่าทุกคนนะครับก็ทำหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถตามสภาวะที่ที่เป็นอยู่นะครับตามสภาวะที่เป็นอยู่โดยเฉพาะจิตใจที่สู้นะครับก็ถือว่าเขาตรากตรำมาเยอะนะครับตลอดนะครับตั้งแต่ ไปเล่นต่างประเทศเล่นคนที่อยู่ในประเทศก็เล่นไทยแลนด์ลีกนะครับเพราะฉะนั้นแทบจะไม่ได้มีเวลาหยุดพักผ่อน เพื่อดูแลร่างกายอย่างเต็มที่นักนะครับก็สมาคมก็จะหลังจากนี้นะครับสมาคมก็จะคุยกันนะครับในส่วนของ ประธานฝ่ายเทคนิคก็ได้คุยกันแล้วนะครับก็คือโค้ชออสนะครับที่จะคุยกันแล้วก็ประเมินผลร่วมกับทางทีมสตาฟโค้ชได้ดูว่าปัญหาอุปสรรคมีอะไรกันบ้างข้อคิดความเห็นของแฟนกีฬาวอลเลย์บอลนะครับที่เสนอแนะมีเรื่องอะไรกันบ้างเราก็จะมาทบทวนกันนะครับไม่ว่าเรื่องของการที่จะหาโค้ช มาช่วยสนับสนุนหรือว่าโค้ชเรื่องของโค้ชต่างประเทศอะไรต่างๆที่ที่ที่มีคนผู้ที่สนับสนุนเสนอกันมาเยอะแยะอะไรเนี่ยนะครับเราก็จะมาพิจารณารวมกันทั้งหมดนะครับเพื่อให้ได้ข้อสรุป ที่ดีที่สุดนะครับซึ่งเรามอบให้ทางโค้ชออสในฐานะประธานฝ่ายเทคนิคเนี่ยเป็น ผู้ที่ดูแลหลักนะครับเพราะเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญมากที่สุดในเรื่องเทคนิคทางสมาคมเองก็ส่วนใหญ่ผู้บริหารก็ไม่ได้เป็นนักกีฬานะครับเป็นผู้สนับสนุนเป็นส่วนใหญ่เราก็จะฟังทาง ฝ่ายเทคนิคเนี่ยเป็นหลักสำหรับการพิจารณาก็คงจะได้ข้อสรุปหลังจากนี้ก็คงน่าจะสักประมาณให้เวลาเขาได้พักแล้วก็เพื่อกลับมาพูดคุยกันก็น่าหลังถ้วยกอก็น่าจะได้ข้อสรุปที่ที่ได้ระดับหนึ่งนะครับสำหรับในเรื่องของทีมสตาฟโค้ชหรือว่าเรื่องของการพัฒนาทีมในโอกาสต่อไปครับ
นะครับและทัวร์นาเมนต์ที่เหลือแล้วก็การเตรียมทีมด้วยครับนะครับ
ก็ยังเรายังมีแมตช์การแข่งขันอื่นๆอีกนะครับสำหรับรอไว้สำหรับการแข่งขัน ในในปี ในปีหน้านะครับหรือว่าปีต่อๆไปเนี่ยนะครับทางสตาฟโค้ชก็ได้คุยกันเมื่อวานนี้ก็บอกว่ายังให้นักกีฬาพักสองสามวันในช่วงนี้นะครับหลังจากจบ ไทยแลนด์จบเนชั่นลีกแล้วนะครับก็จะเรียกนักกีฬากลับมาซ้อมกันอีกสักระยะหนึ่งนะครับแล้วก็จะปล่อยตัวเพื่อไปแข่งถ้วยกอนะครับที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับในในช่วงนี้ก็คงเป็นเรื่องของการเบาๆนะฮะเล่นเบาๆเรื่องการดูแลร่างกายเรื่องของเทคนิคทีมนะฮะเป็นหลักเพื่อเตรียมไว้สำหรับในอนาคตข้างหน้ารวมทั้งในส่วนที่จะดูนักกีฬารุ่นใหม่ๆนะครับเด็กๆเยาวชนที่จะมาแทนรุ่นพี่ๆเนี่ยเราก็พยายามที่จะให้ได้เข้ามามีโอกาสเข้ามาเก็บตัวกับ รุ่นพี่ๆนะครับอย่างเช่นที่เราได้ทำมาสมัยที่ผ่านๆมาซึ่งก็คิดว่าเกิดประโยชน์นะครับเราก็จะดูพยายามจะให้ให้ได้น้องๆเหล่านั้นได้เข้ามาร่วมกับพี่ๆให้ได้มากที่สุดเพื่อจะได้มีความกลมกลืนกันสำหรับอนาคตในการพัฒนาทีมครับ
ท่านครับหลังจากประเมินผลงานของ ทีมสตาฟชุดนี้แล้วก็รวมถึงนักกีฬา วอลเลย์บอลของไทยเราชุดนี้แล้วเนี่ย มีโอกาสมากน้อยแค่ไหนที่จะมีการปรับเปลี่ยนทีมโค้ชหรือว่าเสริม
ก็อย่างที่เรียนไปนะก็คงต้องรอฟังทางผลการหารือกันแล้วก็ฟังทางประธานเทคนิคนะครับว่าจะมี มีมี มีข้อสรุปอย่างไรนะครับแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากสัปดาห์แรกเราได้เห็นปัญหาเนี่ยเราก็ทาง สมาคมเองก็บอกกับทางประธานฝ่ายเทคนิคคือโค้ชออสว่าขอให้ได้ช่วยเข้าไป ดูแลสนับสนุนทีมให้มากขึ้นนะทีมสตาฟโค้ชให้มากขึ้นทั้งในส่วนที่คุยกับสตาฟโค้ชคุยกับนักกีฬาเพราะว่า ออสก็เป็นคนที่ สนิทกับนักกีฬากลุ่มนี้มามาอย่างยาวนานก็จะเห็นเราถึงเห็นพัฒนาการและก็การปรับเปลี่ยน รูปลักษณ์ของทีมเนี่ยได้ดีขึ้นในในช่วงที่ผ่านๆมาครับ โอเคนะ เดี๋ยวเชิญถ่ายรูป